เก่งอังกฤษแบบไม่ต้องพยายาม โดยลับสมองเติมพลังใจ คุณเคยสงสัยไหม ทำไมบางคนพูดอังกฤษคล่องทั้งที่ไม่เคยเรียนแพง แต่บางคนเรียนมาเป็นปียังพูดไม่ได้สักประโยค คำตอบไม่ได้อยู่ที่หนังสือ แต่ซ่อนอยู่ในวิธีคิด Mindset วันนี้ลับสมองเติมพลังใจ อยากชวนคุณมารู้จักวิธีเก่งอังกฤษแบบไม่ต้องพยายาม ไม่ใช่เพราะขี้เกียจ แต่เพราะคุณจะเริ่มใช้ภาษาเหมือนหายใจ ก่อนเริ่ม ถ้าคลิปแบบนี้เติมแรงใจให้คุณได้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และแชร์ให้เพื่อนที่อยากเก่งภาษาอังกฤษไปด้วยกันนะครับ เพราะเราจะได้ไม่ได้เรียนภาษา แต่เราจะเปลี่ยนชีวิตด้วยภาษา 1. เปลี่ยนจากเรียนภาษาเป็นใช้ภาษา สิ่งแรกที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่เก่งอังกฤษ คือเขาเรียนภาษา แต่คนที่พูดได้จริง เขาใช้ภาษาทุกวัน English is not a subject, it's a skill. ภาษาอังกฤษไม่ใช่วิชาแต่คือทักษะ คุณไม่ต้องนั่งท่องศัพท์วันละ100คำ แต่คุณสามารถใช้ภาษาในชีวิตประจำวัน เช่น
ฟังเพลงภาษาอังกฤษ แล้วเขียนประโยคที่ชอบ ดูหนังโดยไม่เปิดซับ แล้วทายว่าเขาพูดว่าอะไร หรือเปลี่ยนโทรศัพท์เป็นภาษาอังกฤษ คุณจะค่อยๆ ซึมภาษาเข้าไปโดยไม่รู้ตัว เหมือนคนที่อยู่ในประเทศนั้น ทั้งที่ไม่เคยออกจากบ้านเลย Language is caught, not taught. ภาษาคือสิ่งที่ซึม ไม่ใช่สิ่งที่ถูกสอน
2. ฝึก mindset ของคนพูดได้ คนส่วนใหญ่กลัวพูดผิด แต่คนที่พูดได้ เขาพูดก่อนแล้วค่อยแก้ เพราะเขารู้ว่า fluency comes from frequency. ความคล่องเกิดจากการพูดบ่อย ไม่ใช่พูดถูก ลองสังเกตสิ เด็กเล็กพูดได้ก่อนจะรู้ grammar เพราะเขากล้าพูด ผิดก็ยังพูด เราผู้ใหญ่กลับกลัวพูดจนไม่ได้พูดเลย 3. ฟังแบบไม่ตั้งใจ แต่ฟังทุกวัน คนที่พูดได้คล่อง เขาไม่ได้ตั้งใจฟังทุกคำ แต่เขาฟังภาษาอยู่รอบตัวตลอดเวลา เปิดเพลงภาษาอังกฤษตอนอาบน้ำ ฟังพอดแคสต์เบาๆ ระหว่างนั่งรถ หรือเปิดคลิป motivational คลิปสร้างแรงบันดาลใจก่อนนอน คุณไม่ต้องเข้าใจ100%แต่คุณกำลังฝึกหูให้คุ้นกับจังหวะ เสียงและสำเนียง หรือ accent นะครับ เหมือนคนที่อยู่ต่างประเทศเขาไม่ได้เรียนจากตำรา แต่หูเขาทำงานก่อนสมอง Listen more than you learn.
ฟังให้มากกว่าที่เรียน คนเก่งภาษาไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่เขากล้าทำให้ภาษาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และเมื่อคุณเปลี่ยนจากกลัวผิดเป็นอยากลอง คุณจะเริ่มเก่งโดยไม่รู้ตัว
4. เขียนวันละนิด ดีกว่าท่องทั้งคืน อีกนิสัยของคนที่เก่งภาษาแบบไม่ต้องพยายามคือ เขียนทุกวัน ไม่ใช่เขียนเยอะ แต่เขียนจริง คุณอาจเริ่มจากการเขียนขอบคุณวันนี้เป็นภาษาอังกฤษก็คือ gratitude journal เขียนสิ่งที่ได้เรียนรู้วันนี้ หรือแค่โพสต์สั้นๆว่า "Today I feel calm."
คุณกำลังฝึกคิดเป็นภาษา ไม่ใช่แค่แปลภาษา เพราะการเขียนจะค่อยๆ เชื่อมสมองสองข้าง ให้คุณเริ่มคิดเป็นภาษาอังกฤษอย่างธรรมชาติ Writing is the best form of thinking. การเขียนคือการคิดที่ดีที่สุด
5. เปลี่ยนเวลาว่างให้กลายเป็นเวลาภาษา เราใช้เวลาเฉลี่ยวันละ 3-4 ชั่วโมงกับโทรศัพท์ ถ้าคุณแค่เปลี่ยน 30 นาทีต่อวัน จากการเลื่อนฟีด ปรับเป็นฟังภาษาอังกฤษ คุณจะเก่งขึ้นภายใน 6 เดือน โดยไม่รู้ตัว ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องบังคับ แค่ใส่ภาษาเข้าในชีวิตประจำวัน ดูคลิปที่คุณชอบ เช่น ทำอาหาร เที่ยว หรือแรงบันดาลใจแต่เป็นภาษาอังกฤษ คุณจะได้ทั้งความสุขและความรู้ในเวลาเดียวกัน เพราะเมื่อภาษาเชื่อมกับสิ่งที่คุณรัก สมองจะจดจำโดยอัตโนมัติ
6. อยู่กับคนที่ใช้ภาษา มากกว่าคนที่พูดว่า พูดไม่ได้ สภาพแวดล้อมคือครูที่ดีที่สุด You become what you're surrounded by. คุณจะกลายเป็นสิ่งที่คุณอยู่ใกล้ ถ้าคุณอยู่กับคนที่กลัวพูด คุณจะกลัวเหมือนเขา แต่ถ้าคุณอยู่กับคนที่พูดได้ คุณจะพูดไปพร้อมเขา ลองหากลุ่มเพื่อนที่ฝึกภาษา หรือพูดกับแชทภาษาอังกฤษวันละนิดก็ได้ ยิ่งคุณอยู่ในบรรยากาศภาษามากเท่าไหร่ คุณจะซึมความคล่องแบบไม่รู้ตัว 7. หยุดพยายามเก่งเร็ว แล้วคุณจะเก่งจริง ทุกอย่างในชีวิตต้องใช้เวลา ภาษาอังกฤษก็เหมือนกัน คนที่อยากเก่งเร็ว มักหยุดเร็ว แต่คนที่ทำช้าๆ แต่สม่ำเสมอ จะเก่งกว่าเสมอ เพราะทุกครั้งที่คุณฟัง 5 นาที อ่านหนึ่งหน้า หรือพูดสั้นๆ สักประโยค สมองคุณกำลังต่อสายใหม่ neural connection และเมื่อมันต่อครบวันหนึ่ง คุณจะพูดได้เองโดยไม่ต้องพยายามเลย
Slow progress is still progress. แม้จะก้าวช้า แต่นั่นก็คือการก้าวไปข้างหน้า บทส่งท้าย ภาษาไม่ต้องท่อง แค่ต้องใช้ ภาษาอังกฤษไม่ต้องใช้พลังฝืน แต่ใช้พลังใจแบบเบาๆ ถ้าคุณเริ่มอยู่กับภาษาเหมือนเพื่อนคนหนึ่ง พูดกับมัน ฟังมัน ยิ้มให้มัน วันหนึ่งคุณจะเก่งแบบไม่รู้ตัว
The secret to learning English is to live with it.
ความลับของการเก่งอังกฤษ คืออยู่กับมันให้มากที่สุด ถ้าวิดีโอนี้ทำให้คุณเห็นว่าการเก่งภาษาอังกฤษไม่ต้องยากอย่างที่คิด อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนที่อยากเริ่มต้นเหมือนคุณ เพราะทุกครั้งที่คุณแชร์แรงบันดาลใจ คุณไม่ได้แค่ช่วยคนอื่นเรียนภาษา แต่คุณกำลังสร้างโลกที่สื่อสารกันด้วยหัวใจ
แล้วเจอกันตอนหน้าในช่องลับสมองเติมพลังใจ พื้นที่เล็กๆ ที่เราจะเติบโตไปด้วยภาษา และความเข้าใจในชีวิต สวัสดีครับ